หนึ่ง สอง สามสวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องแนนขายฟอร์ดอีกแล้วนะคะ วันนี้แนนจะมารีวิวเจ้าตัว Stormtrak ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นขับเคลื่อน สี่ ล้อนะคะ แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะคะ กับราคา หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองค่ะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ดีเซลนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาชมกันว่าตัวนี้ได้อะไรมาบ้างค่ะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ ตัวนี้จะได้มาเป็นกระจังหน้าสีดำเงาแบบนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็จะได้ในตัวอักษรอะคริลิกที่ติดบนฝากระโปรงแบบนี้เขียนคำว่า Ranger นั่นเองค่ะ แล้วก็ได้ รังผึ้งที่มีขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะคะ สี ดำเงาแบบนี้ทำให้การระบายอากาศของห้องเครื่องระบายอากาศได้ดีขึ้นนะคะ พร้อมกับ ตัวโลโก้ของ Ford ที่มีขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับกล้องหน้าที่เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันนั่นเองค่ะ แล้วก็ในตัวนี้นะคะ signature ของเขาเลยก็คือแถบ คาดสีแดงเส้นสีแดงตรงนี้นั่นเองนะคะ เป็น signature ของตัว Stormtrak เลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของกันชนด้านล่างนะคะ จะเป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้นะคะ พร้อมกับห่วงลากจูงมาให้ถึงสองห่วงแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ ยังมีไฟที่เป็น เอ ยู เอส Lamp แบบนี้มาให้ด้วยนะคะ เป็นไฟ มินิสามดวงแบบนี้มีทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ด้านซ้ายและด้านขวาเนาะทำงานควบคู่กับไฟสูงนั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี นะคะ เป็นไฟลูกแก้วแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับไฟ Daylight Time หรือไฟวิ่งกลางวันที่เป็นเอกลักษณ์ของ Ford เป็นไฟ แอล อี ดี แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้รถเตรียมส่งส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ ลูกค้าติดตั้งเป็นชุดครอบไฟนั่นเองค่ะ ก็จะได้เท่ๆแบบนี้เลยนั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟตัดหมอกก็เป็นไฟตัดหมอกแสงสีขาวเป็น แอล อี ดี แล้วเรียบร้อยเช่นกันค่ะ พร้อมกับ เซ็นเซอร์หน้าถึง สี่ จุดเลยนั่นเองค่ะ ต่อไปมาชมกันในส่วนของด้านท้ายกัน เอ่อ ด้านข้างกันบ้างดีกว่าค่ะ ด้านข้างตัวนี้จะได้เป็นคิ้วล้อขนาด สาม นิ้วนะคะ เป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ สวยมากๆ ดูสปอร์ตด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของล้อนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นล้อ แบบ Stormtrak เลยนะคะ เป็นตัวพิเศษของเขา signature เลยนะคะ ก็คือแถบสีแดงนะคะ เป็นตัวเดียวที่มีนั่นเองนะคะของ Ranger นะคะ แล้วก็จะได้เป็นล้อที่มีสีดำเงาแบบนี้ตัดกับสีแดงที่เป็นแถบตรงนี้นั่นเองนะคะ พร้อมกับยางกู๊ดเยียร์แบบนี้เลยค่ะ ขนาดยางอยู่ที่ สองห้าห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างจะได้เป็นสีดำเงาตัดกับสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ พร้อมไฟเลี้ยวที่เป็น แอล อี ดี มาให้แล้วเรียบร้อย พร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้านข้างแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีไฟส่องสว่างข้างตัวรถมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ signature เลยก็คือตัวอักษรอะคริลิกที่เป็นสีแดงตัดกับดำแบบนี้นั่นเองนะคะ เขียนคำว่า Stormtrak ข้างตัวรถนั่นเองค่ะ ดูเท่มากๆเลยใช่ไหมนะคะ แล้วก็ในส่วนของบันไดเหยียบข้างนั่นเองค่ะ จะเป็นสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ กันลื่นมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมกับสติกเกอร์ข้างตัวรถแบบนี้เลยนะคะ ยาวไปถึงตัวด้านท้ายเลยนั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของฟิล์มตัวนี้ติดตั้งฟิล์มมาให้แล้วนะคะ ค่ะมาชมกันในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นด้านท้ายของ Stormtrak นะคะ ก็จะมีเขียนโลโก้คำว่า Stormtrak ตรงนี้เป็นอักษรอะคริลิกติดด้านท้ายแบบนี้เลยนั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟตัวนี้จะเป็นชุดครอบไฟมาให้นะคะสำหรับลูกค้าเลือกติดตั้งมาแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟแบบ Full แอล อี ดี นะคะ ก็คือไฟ แอล อี ดี เต็มดวงนั่นเองค่ะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ สาม มีมาให้แล้วตรงนี้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็พร้อมกับโลโก้ Ford ขนาดใหญ่ด้านท้ายแบบนี้ พร้อมกับกล้องมองหลังที่เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้เช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนของกันชนด้านล่างนะคะ ตัวนี้จะมีเป็นสีดำด้านแบบนี้นะคะ กันเหยียบมาให้เอ่อกันลื่นมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมกับไฟส่องป้ายทะเบียนสองด้านสองข้างแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ จะเป็นเป็น sport bar นะคะ ความพิเศษของเจ้าตัว Stormtrak Sport Bar คือสามารถปรับระดับได้ถึง ห้า ระดับนั่นเองนะคะ ตรงนี้ดึงตรงนี้มาแล้วก็ลากปรับนั่นเองค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับเจ้าตัว Stormtrak ที่แนนรีวิวไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ กับตัวนี้เป็น Stormtrak สี่คูณสี่นะคะขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นเองค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองนะคะ ร้านกลางๆได้ขนาดนี้เลยลูกค้าว่าคุ้มมากๆเลยใช่ไหมนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อแนนได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด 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 ค่ะ หรือสแกนไลน์ด้านบนได้นะคะ เดี๋ยวแนนขึ้นแอดไลน์ให้นะคะ หรือว่าลูกค้าอยากมาชมรถตัวจริงๆ สามารถ walk in มาได้ที่โชว์รูมฟอร์ดกัลปพฤกษ์นะคะสำหรับวันนี้แนนขอบคุณค่ะ